อ่ะโอเคอ่านได้ยังวะอ่านแล้วเนาะโอเคผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้กับผมนะครับ ZeroX ทู นะครับผมก็ในวันนี้นะครับผมผมก็จะมาทำการรีวิวของปีศาจใหม่ที่เข้ามาในเกม Roblox นะครับผมในแบบที่มีชื่อว่า Anime Spirit นะครับผมโอเคเนาะก็เป็นผลใหม่นะครับผมเป็นผลกิยูกับทันจิโร่โซดูโอนะครับผม เป็นผลที่ไม่ต้องสุ่มนะครับผมแต่สามารถหาได้จากยันจาก dungeon โลกสองนะครับผม โอเคเนาะก็พยายามที่จะไม่ตื่นเต้นนะครับผมในคลิปที่สามนี้นะครับผมเพราะว่าคลิปแรกคลิปสองก็คือตื่นเต้นมากๆนะเพราะพี่ไม่เคยอัดคลิปมาก่อนนะครับผมถึงเคยอัดมาแล้วพี่ก็ยังเขินๆอยู่เลยนะฮะโอเคเนาะโดยที่ผลนี้สามารถหาได้ที่อยู่ที่เกาะของไอ้ Clover Kingdom นะครับผมเป็นเกาะของ Black Clover นะฮะไปครับผมเกาะท้ายเลยนะครับผมผมเป็นให้ดูนะ เป็นเลย เชียร์เห็นไหมปราสาทตรงข้างบนตรงนี้ครับนี่ปราสาทข้างหน้าผมเองเนี่ยตรงนี้เลย บินไปก่อนบินไปก่อน ก็ถ้าพี่พูดแบบว่า แบบว่าอ่าไม่ค่อยคล่อง ก็ <laughs> ขออภัยด้วยนะครับผมว่าพี่พูดไม่ค่อยคล่องเพราะพี่ก็เขินๆกล้องกันไอ้พูดง่ายๆคือพี่เขินไหมเขินกล้องนะผม ไม่ค่อยได้ออก ไม่ค่อยได้ทำคลิปบ่อยๆนะครับผมโอเคเนาะก็ dungeon ของเขาจะอยู่ตรงนี้นะครับผม อยู่ตรงนี้เลยเนี่ยผม ก็คือเข้ามาในปราสาทก็คือเจอเลยไอ้ไม่ใช่ในปราสาทดิเข้ามาในอ่าเขาเรียกว่าในอ่ารั้วเนี่ยไม่ใช่รั้วกำแพงเออเข้ามาในกำแพงแล้วก็เจอนะครับผมนี่ไหมจะเขียนว่าเห็นไหมอ่า ทันจิโร่กิยู dungeon นะครับผมเนาะก็ ง่ายๆก็คือเราต้องลง dungeon ก่อนนะครับผมไปหาโซนะครับผมไปหาทันจิโร่กับกิยูโซนะครับผมแล้วก็จะมีเสื้อของกิยูแล้วก็ของกางเกงของกิยูนะครับผมตอบด้วยนะครับในดันนี้นะฮะก็บวกเยอะอยู่นะ ของเขาเนี่ยอ่าบวกเยอะอยู่นะไอเสื้อของกิยูเนี่ย เสื้อกับกางเกงมันนะบวกเยอะมาก อ่ะบวก defense นะครับผม สองพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับผมแล้วก็บวกซอสนะครับผม สองพันสี่ร้อยห้าสิบ นะครับผมแล้วก็บวกโซ่ สองสี่เจ็ดห้า นะครับผมโอเค แล้วก็กางเกงกางเกงกางเกงอ่าเอ๊ะอันนี้กางเกงใช่ไหมไม่ใช่เสื้อเนอะเอออันนี้คือกางเกงผมขอโทษขอโทษผมผมขอโทษผมขอโทษ ผมพูดผิดนะครับผมอันนี้คืออันนี้คือกางเกงนะอันเนี้ยอันนี้คือเสื้อเสื้อนะผมอันนี้คือเสื้อนะฮะ เสื้อบวก defense สองพันสี่ร้อยนะครับผมแล้วก็บวกซอส สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับผมแล้วก็บวก แล้วก็บวกโซเนี่ย สองพันห้าร้อย นะครับผม บวกเยอะอยู่นะแล้วก็ของเซลล์เนี่ยเออคลิปที่แล้วเหมือนกันก็รีวิวไปแล้วนะครับผมเป็น เป็นหน้ากากนะครับผมไม่ใช่หมวกนะครับผมเป็นหน้ากากนะมันไม่ใช่หมวกนะครับผมมันเป็นหน้ากากอันเนี้ยผมไม่ผิดนะครับผมต้องขออภัยด้วยนะฮะ แล้วก็มีปีกของเซลล์นะที่ผมใช้ใส่ในวันนี้ที่ผมใช้รีวิวเนี่ย อ่าแล้วก็มีอีอ่าเขาเรียกว่าอะไรครับ อืมอิมอ่ะฮะอิมของอิมนะไอเนี้ยมงกุฎอิมนะครับผมแล้วก็ แล้วก็ถุงมือนี่เป็นของเบจิโต้นะพี่ยังไม่ได้เปลี่ยนเลยถุงมือ ก็ใช้อย่างนี้ก่อนนะครับผมที่ผมที่ผมใช้รีวิวนะในคลิปนี้นะครับผม ไปเดี๋ยวพี่ก็จะพาไปลง dungeon ด้วยเหมือนกันเพราะ dungeon นี้มันก็ลงยากพอสมควรแบบคือยากมากเลยนะ dungeon เนี้ยคือแบบว่า คือมันยากตรงที่บอสมันครับผมบอสแม่งเลือดแบบเยอะมากนะ คือเยอะมากคือต้องแบบ แบบว่ามันต้องมีของแบบ full ในระดับหนึ่งเลยถึงจะลงบอสแบบคนเดียวได้นะครับผมส่วนใครที่ว่ายังไม่มีนะผมที่แบบยังไม่ค่อย full แนะนำให้หาเพื่อนมาครับผมแนะนำให้หาเพื่อนมาช่วยตีนะครับผมเพราะ run นี้มันยากมากๆหรือไม่ก็ หาซื้อได้ <laughs> ในตามกลุ่มเลยเพราะว่าตามกลุ่มก็คงมีขายแล้วแหละครับ หาซื้อได้ตามกลุ่มนะครับผม โอเคเนาะก็เหมือนเดิมเลยพี่จะรีวิวโดยใช้ ผลอ่าผลปีศาจแล้วกันอ่าพี่ขอเรียกผลปีศาจแล้วกันพี่เนี่ยผลปีศาจนะในคลิปนี้ พี่ก็จะใช้ผลปีศาจก่อนอย่างเดียวนะครับผมเป็นอย่างแรกเลยที่พี่จะให้รีวิวก่อนนะครับผมอย่างแรกคือใช้ผลปีศาจก่อนนะครับ ยังไม่มีโหมดอะไรทั้งสิ้นนะฮะเป็นผลผลผลปีศาจแบบเพียวๆเลยนะโอเคเนาะไป โอเค ท่าแรกนะผมท่าแรกก็เป็นอ่าท่าฟ้าใสสีคราม ใช่ไหม Clear Blue Sky นะของปานตะวันนะผม พี คิว อี นะผมกดไป นี่ฮะเป็นการทันจิโร่ไปใช้ปานตะวันฟันนะผม เจ็ดสิบสี่ บี นะผมโหแรงอยู่นะแรงมากเลยล่ะแล้วก็ skill Z นะผม อ่าเป็นอะไรนะ จำชื่อภาษาไทยไม่ได้ <laughs> โอเคช่างมาด้วยกันเนาะ skill Z ผมไปฮะ นี่ฮะเป็น ทันจิโร่ปะคล้ายๆจะเป็นทันจิโร่ในการโจมตีเนาะทันจิโร่นะผมทันจิโร่เป็นการใช้ปานวารีไปฟันนะครับผมแล้วก็ถ้า X นะผมเป็นน่าจะตึกจะเป็นอ่าของกิยูนะเป็นผิวนะสงบนิ่งนะฮะ ถ้าจำชื่อท่าไม่ผิดนะครับผมไปฮะกดไปเลย skill X นี่ครับผม นี่ไง โหร้อย B เลยเหรออ่าไม่ใช่ไม่ใช่ คือที่มันขึ้น damage เยอะอันนี้ก็คือเพราะว่าอ่าเป็นเพราะว่า พี่ ตีมันเยอะเกินว่ะเออพี่ขอโทษว่ะเดี๋ยวพี่ต้องไปอยู่นั้นอื่นนั้นอื่นก่อนนะเออไม่ต้องนะเดี๋ยวพี่ตีถึงบอสเลยก็ได้โอเคเนาะพี่ขอตัดไปหนึ่งนะขอข้ามไปนิดไปหนึ่ง โอเคพี่ก็เล่นมาถึงตรงด่านบอสแล้วนะผมเป็นอากาศแล้วผมคือคือดูเลือดมันดิ เลือดแบบโคตรเยอะมากเลยพี่ถึงบอกว่าให้มาหลายคนนะผมนะครับ dungeon นี้คือแบบ เยอะมากเลือดมันเยอะมากนะครับผมโอเคแล้วมาเรามาดูท่าหนึ่งกันใหม่นะผมมาฟ้าใสสีครามนะผมทันจิโร่ไปปานตะวันนะผม ตีไปปัก สิบ บี นะครับผม โอ้โหทีพี่แตกอะดูดิ คือโจมตีแรงมากนะ แรงมากคือเดียวพี่แตกเลยนะครับผม ไปนึงนะไปนึงนะใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆ สิบ บี นะเมื่อกี้คือท่าแรกคือ สิบ บี นะโอ้โห พี่ต้องใช้ไกลๆก่อนแล้วกัน มาท่า Z นะผม ท่า Z เก้าจุดสาม บี นะผมโหก็ค่อนข้างได้ได้อยู่นะ โอเคต่อไปมาที่ skill X นะผม สกิล X สิบ B นะครับผมสกิล X นะครับผมแล้วก็มาที่สกิล B นะครับผมเอ้ยสกิล C สกิล C นะครับผม Dragon Combo นะครับผมไป ตีไป โอ้โหเป็นการประสานพลังนะครับผม เจ็ดจุดเก้า B นะครับผม ไม่ เจ็ดจุดเก้า B ใช่ไหมมันคล้ายๆจะเหมือนมีทันจิโร่ปิดท้ายอีกทีหนึ่งเจ็ดก็เป็นแปดเก้าโอเคปีไปประมาณสิบ B ครับผมท่านี้สิบ B นะครับแล้วก็เป็น ต่อไปก็คือเป็นสกิลของตัว T นะครับผม นี่ไงสกิลตัว C ก็คือ Blessing Water Combo นะครับผม ใช่วะพี่อ่านถูกบอกว่า <laughs> ไป อ๋อมันการใช้ ulti ของแต่ละคนในการโจมตีนะครับผม สิบสอง B นะครับผมโอเคค่อนข้างที่จะ damage ที่ว่าจะไม่ขี้เหร่นะครับผมโอเคเลยมาต่อไปก็คือเปิดล่างนะครับผมเป็นฮิโนคามิ นะครับผมฮิโนคามิโนมิสึนะครับผมโอเคไป กดไปตัววีครับผมนี่ครับเป็นการเปิดนะครับผมเปิดปราณนะครับผมปราณอ่า ปราณตะวันแล้วก็ไอปราณมาลีนะครับผมโอเคสกิล E นะครับผมสกิล E ไปหนึ่งครั้ง เจ็ดสิบหก B นะครับผมแรงมากนะฮะเจ็ดสิบหก B แล้วก็สกิล Z นะครับ หกสิบหก B นะครับผมพอเปิดโหมดก็คือตีแรงมากนะแล้วก็มาที่สกิล X นะครับผม เจ็ดสิบสาม B โอเคครับผมมาสกิล C นะครับผมแล้วก็ combo ไป ฟึงฟึง โอเคนะครับผม damage เท่าไหร่ก็ <laughs> พี่เมื่อกี้พี่ไม่ได้ดูอีกรอบนึงพี่ขอพี่พี่ขออีกรอบนึงนะ ห้าสิบหก B โอเคมีสองฮิตนะครับผมมีสองฮิตนะมีห้าสิบหกกับสิบแปด B นะครับผมแล้วก็เป็นท่าตัว T ครับผมท่า ultimate skill นะครับผมไป แปดสิบสามจุดหก B นะครับผม B นะฮะโอเคมาต่อไปก็คือเปิดโหมดทุกเปิดโหมดทุกอย่างที่พี่มีนะครับผมไป อ่าเริ่มจากเอา เปิดนี้ไปแล้วนะฮะ พี่ต้องปิดเปิดไปก่อน กด V ไปก่อนปุ๊บ อ่ะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เอาปิดนี้ก่อนเราปิดนี้ก่อนอ่าฮะแล้วก็เป็นเซลล์นะครับผม Perfect Form Perfect Form นะครับ <laughs> หน้าสมบูรณ์นะครับผมโอเคเปิดแล้วต่อไปก็เป็นของทันจิโร่แล้วก็อ่ากิยูนะฮะไปฮะ สกิล V นะฮะเปิดไปนี่ไงโคตรเท่นะครับผมแล้วก็กดสกิลตัว J ผมจอยบอยนะครับผมเปิดทั้งหมดเลยครับที่มีมีแบบไม่กักเนี่ยฮะ อือหือ damage แบบรุนแรงมากนะครับผมมาสกิล E นะครับผมสกิล E ไปหนึ่งครั้ง หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบแปด B นะครับผมโหสกิลเดียวแม่งแรงมากเกือบเท่าจอยบอยโหเกือบเท่าจอยบอยคือแรงมากๆนะสกิล Z นะครับผม หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบแปด B นะครับผมโอเคต่อไปก็สกิล X นะครับผม หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด บี นะครับผมแรงมากนะแรงมากเลยแล้วก็ถ้าตัว C นะผมมีสองฮิตนะตัว C ไป ฮิตแรกโอเค โอเค โอ้แรงมากๆเลยนะครับผมมาต่อไป skill ตัว T นะครับผม skill ultimate skill นะฮะกดไป โอเคเกือบ สองพัน บี ครับผม หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บี นะครับผมเกือบ สองพัน นะโอเคก็เป็นปานไอ้เขาเรียกไม่ใช่ปานเนี่ยเป็นผลที่อัปเดตเข้ามาใหม่ก็คือตีแรงมากๆนะคือคนหามากๆเลยคือของใหม่ในเกมนี้คือดีเสมอท่านผู้ชมเกมนี้คืออัปเดตมาใหม่ก็คือของดีเสมอนะครับผมก็สำหรับในคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายครับผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณครับที่รับชมนะครับผมขอบคุณมากครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็ รอติดตามชมต่อไปนะครับผมสวัสดีครับ